สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนนะฮะก็ในวันนี้นะกลับมาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้เราจะมาลองเล่นโหมดซอมบี้ Nightmare กันดีกว่านะซึ่งมีหลายคนบอกว่ามันยากมากเลยนะซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็จะเป็น skill ที่ผมอัพอยู่ตอนนี้นะผมจะอัปเกรดอาวุธตันเลยนะครับกับอาวุธ turret นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่านะที่โหมดระดับ Nightmare นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะขั้นแรกคือผมต้องตั้งหูฟังคืนสักหน่อยแล้วแหละ <laughs> ปวดหัวซะเหลือเกินโอเคฮะก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะอันนี้น่าจะอยู่ประมาณแบบ prepare นะฮะยังไม่ได้ลุยจริงนะครับผม ก็ตอนนี้ผมขออนุญาตปิดปุ่มนิดนึงนะอันนี้ผมเล่นบนคอมนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับผมซึ่งถ้าเป็นโหมดซอมบี้เนี่ยคนเล่นบนคอมสามารถเล่นกับคนที่เล่นบนมือถือได้นะครับเพราะมันเหมือนแบบเป็นการร่วมมือกันนะครับไม่ได้เป็นการสู้กันเนาะมันจะได้ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าเอาเปรียบนะครับผมเป็นการเล่นด้วยกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นฮอกันเลยดีกว่านะครับ let's go เดี๋ยวนะครับ เพื่อนเราน่าจะไป Fracking Tower นะฮะซึ่งมันเป็นแหล่งที่เป็นม่วงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะดีตรงที่ว่ามันจะมีของอะไรพวกนี้ drop ค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับผมแล้วซอมบี้ก็เยอะมหาศาลตามด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ว่า ต้องดูว่าเพื่อนจะเอาไงกันนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนจะ มาอยู่กระจุกที่นี่ที่เดียวหรือเปล่านะถ้ากระจุกที่เดียวก็น่าจะลำบากลำบนเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราดิ่งไปเลยดีกว่านะครับผม รู้สึกว่าการดิ่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ ตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับผม <laughs> แม่ไม่ตรงจุดที่ผมตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับไม่เป็นไรเราเก็บของไปก่อนนะครับผม จริงต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะครับว่าผมแบบเขาเรียกว่าไงนะฮะก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับผมเพราะงั้นวิดีโอที่ผมลงเนี่ยมันเลยค่อนข้างจะเป็นคลิปดองนิดนึงนะฮะตอนนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับผมกลับมาเต็มที่แล้วนะฮะนี่จริงๆผมกะว่าจะมาหาเขาเรียกว่า พวกกล่องสร้างอัปเกรดอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูแถวนี้นะฮะ ตรงนู้นมีคริสตัลม่วงด้วยนะครับผม Ether Crystal นะฮะ โอเค ไม่มีอะไรเลยไม่มีเลยโว้โอเคมีกล่องหนึ่ง โอเคอย่างน้อยเราก็ได้กล่องหนึ่งเพิ่มเติมมานะครับ ตบตบตบโอเค โอเคได้กล่องนะครับผมดีมากเลยเกาะ เดี๋ยวเสริมเกราะสักชิ้นหนึ่งนะครับผม ข้างบนมีไหมโอเคมาไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ป้อมเดี๋ยวเราจะ sentry ก่อนเลยนะครับผม ไม่มั่นใจผมจำไม่ได้ด้วยมันมาจากฝั่งไหนนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะ ผมตั้งฝั่งนู้นเดี๋ยวมันมาฝั่งนี้แน่นอนแน่นอนเพราะฉะนั้นผมจะย้ายจากฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งนู้นนะครับผมเป็นไงเขาเรียกว่าคิดหลายตลบกบชั้นนะครับผมใช่ไหมมาฝั่งนี้แล้วสินั่นไงฮะเป็นไงฮะสัญชาตญาณตัวเองนะครับผม <laughs> สัญชาตญาณครั้งแรกของตัวเองมักจะผิดเสมอนะฮะเอาตรงข้ามมันนี่แหละนะครับผม โอเค แต่รู้สึกว่ามันน่าจะยังใช้นี่ตีได้อยู่นะครับ ใช่ไหมโอเคโอเค ยังพอซัดได้อยู่ฮะยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ ขอร้องขอร้องขอร้อง โอ้ โอเคฮะโอเคโอเค เคลียร์ซอมบี้ไปก่อนนะฮะ เคลียร์ซอมบี้ส่วนเกินนะครับผม เอ๊ะอัปเกรดได้แล้วนี่นะ อัปเกรดเป็น Sentry ก่อนละกันนะผม เดี๋ยวนะ มันชักจะรุนแรงเกินไปละ ว้าวเกาะแตกเลยเหรอ เฮ้ยตะกี้ผมทำไมผมฆ่าผมยิงมันไม่โดนเลยทำไมอะ <laughs> ปิงขึ้นเหรอหรือยังไง เดี๋ยวนะ ป้อมเพื่อนคือจะพังให้ได้แล้ว <laughs> ซ่อมให้ซ่อมให้ โอเคครับ โอเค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 เดี๋ยวต้องย้ายป้อมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวนะผมขอ เปลี่ยนเกาะแป๊บหนึ่งนะฮะเรียกเปลี่ยนเกาะมันใช่ไหมเรียกว่าเติมเกาะนะครับผม โอเคระดับ Nightmare นี่ยากจริงนะฮะผม นี่คืนแรกนี่มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแล้วคืนถัดไปนี่จะเป็นยังไงครับเนี่ย ไอ้ ถ้างั้นเราต้องพยายามแบบมีป้อมให้ได้เยอะที่สุดและรีบหาของให้ได้ไวที่สุดเลยนะครับเนี่ยไม่งั้นแบบไม่ไหวจริงๆฮะ โอเคครับ โอเคโอเค ต่อไปนะฮะต่อไป นี่ขนาดคืนแรกนะครับเนี่ยยังรู้สึกเหมือนแบบนี่มันไม่ใช่คืนแรกเลย <laughs> โอ้ my god มาก โอเคโอเค โอเคซ่อมให้ซ่อมให้ โอเค สุดจริงนะฮะคืนแรกจริงปะเนี่ยเริ่มไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นคืนแรกเลยเดี๋ยวเราอ๋อมี supply box อยู่นี่นะ เอาไงเอาไงเพื่อนเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้ no ไอ้บ้า ก็ไม่ได้คิดว่าจะลงแบบนี้เลยโอเคครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนอาวุธด้วยนะครับผม โอเค shotgun เก็บไว้ก่อนนะครับ โอเค อ้าวแล้วทำไมเพื่อนไม่รีบไปเอาอีกกล่องนึงที่อยู่ไกลๆล่ะโอ้โหแล้วอีกจุดหนึ่งคืออย่างไกลเหรอฮะ น่าจะมีโอเคมีรถจริงด้วยนะฮะ โอเคแต่เพื่อนไปแล้วนะครับผมปล่อยเราเหงาไปคนเดียวครับ <laughs> บ้าเอ๋ย คือเพื่อนแบบฮัลโหลเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ไป Firing Range ล่ะมันมี AirDrop ไม่ใช่หรอเพื่อน น่ะแล้วก็กลางคืนมาถึงแล้วเนี่ยกลายว่า AirDrop ขาดไปหนึ่งอันฟรีๆเลยนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ต้องทำให้ถึงที่สุดนะครับผม เดี๋ยวป้อมอีกอันหนึ่งด้วยละกันนะครับผม แต่ป้อมฝั่งนู้นเพื่อนเอามาระดมมันฝั่งนี้เต็มไปหมดเลยครับผมไปตั้งฝั่งนู้นที่คนเดียวได้ โอเค แล้วคราวนี้ไม่ขาดของนะขาดแค่เงินอย่างเดียวโอเคยังโอเคอยู่ขาดแค่เงิน โอเค อย่าสร้างต้องรีบสร้างป้อมแล้วก็อัปเกรดปืนนะครับให้ damage เนี่ยมันแรงๆหน่อยนะครับผม โอเคฮะเงินเราเพียงพอแล้วนะครับผมรีบอัปเกรดเป็น grenade เลยจะได้ไม่เสียเวลาตอนหลังนะครับ โหโอ้โห เดือดจริงนะครับ โอเค ทำไมป้อมโดน damage อ่ะ โอ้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 ขอร้องขอร้อง โอ้ไม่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  ไฟงั้นเหรอไม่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  เอ้ยแต่ไม่แน่ฮะไฟอาจจะดีก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ผมอยากได้ตุ่มๆมากกว่าเพราะว่าตุ่มๆมันค่อนข้างจะแบบ ทำ damage เป็นวงกว้างนะครับผมแต่ไฟมันน่าจะระยะใกล้กว่าปะถ้าผมจำไม่ผิด ลองขอเพื่อนดีไหมนะ ขอแค่กล่องเดียวนะเพื่อน ได้ไหม โอเคฮะได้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 โอเค ขอบคุณเพื่อนมาก โหเต็มที่แบบเดือดจริงฮะเดือดเดือดมากเลย
Your turrets are not looking so good, comrade. Focus on repairing them.
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นไอ้บ้าเอ้ยผมเพิ่งเห็นเอากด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 เป็นประแจเออ โอ้ชิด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  โอเคฮะโอเคโอเคโอเค ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ โอ้ชิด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  โว้เยอะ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 อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเยอะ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 เกินเยอะเกิน โอเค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 เดี๋ยวซ่อมให้เพื่อนด้วยอ๋อเรียบร้อยป้อมเพื่อนพัง โอเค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  พยายามเต็มที่เพื่อยื้อให้ได้มากที่สุดนะครับผม โอเค โอ้เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเกือบพังเกือบพังป้อมเกือบพังป้อมเกือบพังโอ้โหตบกันอร่อยเหลือเกิน โอเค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  โอเคฮะผ่านคืนที่2มาได้นะครับผม เหนื่อยจริงนะครับเหนื่อยมากด้วย เพื่อนไปตรง AirDrop นะขอร้อง โอเค AirDrop มีหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ไปแล้ว จุดนี้ไม่มีใครเอาด้วยสวย โอเคเดี๋ยวเราจะไปโอเคเราโอเคโอเคโอเคความคิดดีความคิดดี ผมลืมไปเลยเนี่ยมันจะเล่นซอมบี้นานมันจะมีพวกอีเวนต์อะไรแบบนี้ขึ้นมานะผมซึ่งเวลาเล่นบนคอมเวลาเจออีเวนต์แบบนี้มันจะค่อนข้างแบบมี bug นะผมในเรื่องของปุ่มนะ อ้าวไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ภารกิจเซอร์เบรัส ให้ตายเหอะฆ่าเซอร์เบรัสสินะ ปุ่มมันจะ bug นะครับผมตอนเนี้ยผมจะไม่สามารถซูมหรืออะไรได้เลย ต้องทำอะไรอ่ะอ๋อ ต้องลากศัตรูมาตรงนี้มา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  มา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  มาอร่อยอร่อยมากินอะไรอร่อยอร่อยแถวนี้มาแล้ว มาเร็วมาเร็วแทงให้อยู่แทงให้อยู่ โอ้ยเจ็บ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 จริงเอาเกาะผมหมดด้วยโอ้โหสวย เพื่อนมันต้องล่อมาอยู่ตรงนี้เพื่อน เออกินเข้าไปเร็วๆกินให้หมดแล้วรีบกินไอเซอร์เบลัสรีบกินดิโว้ย รีบกินเถอะพี่โอ้ยยังเคี้ยวอร่อยอยู่เลยยังเคี้ยวอร่อยอยู่เลยโอ้เพื่อนเอ้ยเพื่อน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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า โอเค10ตัวแล้วนะครับผม สำเร็จสักทีโอ้อย่างเหนื่อยเลยฮะท่านผู้ชม โคตรเหนื่อยอ่ะ โอเคฮะ โอเคตอนนี้ปุ่มบั๊กแล้วนะครับผมจะไม่สามารถซูมไม่สามารถอะไรได้แล้วไอ้บ้าเอ้ยทำไมผมต้องมาบั๊กด้วยนะแล้วฮอแล้วเพื่อนจอดฮอไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว เพื่อนอย่าบอกนะ โอ้เพื่อนทำไมต้องไปที่นั่นอยากรู้ถามจริงเพื่อนเพื่อนจ๋า กลางคืนมาถึงแล้วอย่างไวเลย นั่นคือผมเชื่อว่าป้อมปืนเราน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับการโดนโจมตีแน่นอนเลยครับ Cannon Turret อันนี้น่าจะระดับนี้น่าจะพอแล้วแหละมั้งครับเค machine เฮ้ยตะกี้เก็บมาปะนะ เก็บ auto เก็บมาปะนะ โอเคครับ เดี๋ยวอีกฝั่งระวังตรงนี้แล้วกันนะครับผม ไม่มีของครับตะกี้ผมเก็บไม่ทันจริงๆด้วย machine gun ขาดอันหนึ่งอ่ะ ไม่ตายเหอะใครก็ได้ขอร้องละมีไหม ผมว่าไม่มีใครเก็บมาแน่เลยอ่ะ ผมว่าตอนนี้น่าจะไม่รอดแล้วแหละนะครับผม เหนื่อยจริงนะครับ โอเค เดี๋ยวนะฮะปัญหาคือมันบั๊กปุ่มด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอลองอะไรหน่อยนะ แก้ไม่ได้ด้วยนะครับผมสุดยอดจริงๆเลย <laughs> เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะ โอเคฮะน่าจะพอแก้ได้แป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมเลือกแบบเปลี่ยนปุ่มคนละโหมดนะครับก็เลยสามารถพอจะแก้ได้นิดหน่อยนะครับ โอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
Get those bastards away from it.
โอเคฮะ คือแบบ สร้างป้อมไม่ได้อะนะครับผมมันไม่มีของจริงๆอะ แล้วแบบผมไม่ได้เป็นคนขับฮอด้วยเดี๋ยวรอบหน้าผมจะขับฮอเองละ คือ เพื่อนไม่ยอม drop ตรงกล่องเขียวกันนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ไป คือถ้าจะบอกว่าที่ไม่ไปเพราะว่าอยากจะไปเก็บ ลายพรางอย่างนี้หรอครับแต่ว่าถ้าสมมติแพ้ถ้าทุกอย่างตอนจบแพ้มันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอเคซ่อมไปก่อน โอ้โหเพิ่งเห็นตรงนี้บ้าเอ้ย เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า โอเคโอเคโอเค บ้าเอ้ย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  โอเคโอเคครับโอเคโอเค ซ่อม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  ทำจริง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  โอ้โดนลุมโดนลุมมหาศาลเลยโดนลุมมหาศาล โอเคฮะ พอจะช่วยถ่วงได้นิดหน่อย โอ้แต่จำนวนไม่ลดไม่ลดนะฮะช่วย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 ลดช่วยลดช่วยลด โอเคโอเค โอ้ชิต
The base is smoking. Clear the enemies and repair, repair, repair. Stop distracting me from my work.
น่าจะแพ้แล้วนะครับไม่ไหวอ่ะ แพ้จริงโอ้โหไม่ไหวอะสู้ไม่ได้ <laughs> แบบไม่ไหวแบบไม่ไหวเลยนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับโหมดซอมบี้นะครับระดับ Nightmare นะบอกตรงว่า เหนื่อยมากนะครับผมเหนื่อยมากนะฮะที่สำคัญคือต้องมีเพื่อนนะยังไงก็ต้องมีเพื่อนมีทีมไม่ได้นะผมยิ่งครบ4ยิ่งดีนะฮะไม่งั้นไม่ไหวจริงๆนะผมมัน เหนื่อยไปไม่ไหวเลยนะครับผมก็ได้ถ้าจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับผม <laughs> ก็ได้เลยนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะ Adios ครับบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬのにと目を伏せた。